แพร่ข่าวออนไลน์ สื่อออนไลน์ของคนแพร่ ข่าวนี้เป็นข่าวทอมรุ่นใหญ่ดับปริศนาขาเต็มไปด้วยเลือดนอนตายกลางซอยค่ะ โดยพบบาดแผลที่น่องทำให้เลือดไหลไม่หยุด กระเสือกกระสนไปขอความช่วยเหลือแต่ไม่ทัน ญาติบอกว่าเป็นหลายโรคอาจจะมีการกินยาสลายลิ่มเลือด จึงนองเต็มบ้านและตามทางเดินระหว่างที่ขอความช่วยเหลือค่ะ โดยเมื่อเวลา 6:30 น.ของวันที่ 17 กรกฎาคม 2566 พันตำรวจตรีชาติสยาม แจ่มรัตนโสภิณ สารวัตรสอบสวน ทำหน้าที่พนักงานสอบสวนเวร สภ.สูงเม่น อำเภอสูงเม่น จังหวัดแพร่ ได้รับแจ้งว่ามีผู้เสียชีวิตไม่ทราบสาเหตุที่กลางถนนซอยทางเข้าบ้านเลขที่ 288 หมู่ที่ 7 ตำบลหัวฝาย อำเภอสูงเม่น จังหวัดแพร่ ขอให้ไปตรวจสอบด้วย เนื่องจากญาติติดใจการเสียชีวิต หลังรับแจ้งจึงประสานชุดสืบสวน สภ.สูงเม่น ร่วมกับแพทย์เวรโรงพยาบาลสูงเม่น และหน่วยกู้ภัยร่มโพธิ์ อบต.หัวฝาย ออกตรวจสอบที่เกิดเหตุค่ะ พบว่าภายในซอยซึ่งเป็นถนนทางเข้าบ้านเลขที่ 288 หมู่ที่ 7 ตำบลหัวฝาย อำเภอสูงเม่น จังหวัดแพร่ พบร่างนางสาวเทียม ก้อนคำ อายุ 73 ปี สวมเสื้อกล้ามสีดำ กางเกงขาสั้นสีขาว นอนหงายเสียชีวิตอยู่กลางถนน พบแผลที่น่องขวาและมีถุงพลาสติกที่เต็มไปด้วยเลือดจำนวนมาก จากการตรวจสอบภายในบ้านพบมีรอยเลือดตั้งแต่ห้องนอนบนบ้านลงมาเต็มบันไดบ้าน มีรอยเท้าเปื้อนเลือดเดินออกมาจากบ้าน มีเลือดกองใหญ่ที่รางประตูหน้าบ้าน และตามถนนที่เกิดเหตุ เจ้าหน้าที่จึงได้บันทึกที่เกิดเหตุเป็นหลักฐานค่ะ จากการสอบสวนนายสมศักดิ์ กาเหว่า ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 7 ตำบลหัวฝาย อำเภอสูงเม่น เบื้องต้นทราบว่าผู้ตายอาศัยอยู่ในบ้านกับน้องชายคือนายกิติพงษ์ ก้อนคำ อายุ 66 ปี ที่เป็นข้าราชการบำนาญป่วยรักษาตัวอยู่ห้องชั้นล่าง เช้าวันนี้มีเพื่อนบ้านที่กำลังไปตลาดผ่านมองเข้าไปในซอย เห็นมีคนนอนอยู่ จึงได้แจ้งให้ตนเองทราบ จึงร่วมกับคณะกรรมการหมู่บ้านและร้อยตำรวจเอกอรัญ กอบกำ ตำรวจสายตรวจตำบลหัวฝายมาตรวจสอบว่าเสียชีวิตแล้วค่ะ จากนั้นสารวัตรสอบสวน สภ.สูงเม่น ร่วมกับแพทย์เวรโรงพยาบาลสูงเม่น หน่วยกู้ภัยสูงเม่น ร่วมชันสูตรพลิกศพหาสาเหตุการเสียชีวิต พบแผลที่น่องขวา มีเลือดไหลจนเลือดหมดตัว เบื้องต้นทราบว่าผู้ตายมีประวัติป่วยหลายโรค มีแผลเรื้อรัง เป็นเส้นเลือดขอด เบื้องต้นคาดว่าเช้านี้แผลที่น่องคงมีเลือดออกจำนวนมากตั้งแต่บนห้อง จึงใช้ถุงพลาสติกรองไว้ จากนั้นจึงกระเสือกกระสนออกจากบ้านจะมาขอความช่วยเหลือ แต่ไม่ทันมาเสียชีวิตอยู่กลางซอยทางเข้าบ้านเพราะเลือดออกจนหมดตัวค่ะ หลังจากญาติๆทราบผลการชันสูตรประกอบกับการตรวจสอบบริเวณห้องนอนไม่พบร่องรอยการต่อสู้ ทรัพย์สินผู้ตายอยู่ครบ ญาติจึงไม่ติดใจสาเหตุการเสียชีวิต ทางเจ้าหน้าที่จึงได้มอบศพให้ญาตินำไปบำเพ็ญกุศลตามประเพณีต่อไปค่ะ
เขาสันนิษฐานกันเยอะ
ใหม่ๆเนี่ยจะบวมจะ
อย่างบ้านก็หรอ
ก็คุณผู้เป็นอย่างนี้บ่สบายอ่ะ
เป็นมะเร็งเนี่ย
อ๋อมะเร็งที่ไหนครับ
ไปโรงพยาบาล โอเคครับเข้าใจให้เข้าใจร่วมกัน ถ้าหากว่าเป็นส่วนของราชการเนี่ย